เบิ่งเสียงอีสานแล้วพี่น้องเฮามีความสุขทุกคนทุกคนมีความร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเด้อ กับผมด้วยเก่าไอ้เท่าทารก หนุ่มสามพันปีพ่อใหญ่ชาลีฮอดีเดย์ กราบลงแทบตักรักแฟนเพจทุกท่านนะครับรักและคิดถึงทุกท่านครับ มีความสุข
ขอบคุณครับ อุ้ยคือบักคือบักคือ
โอ้ย เป็นเขินเขิน
คือบักคือเก่า
มันก็บ่คืนแล้วเนาะ ก็เบิ่งเจ้าของเนี่ยเฒ่าแล้วนี่อยู่เนี่ย
ลองเบิ่งเนาะ
เออ
มือสิบนิ้วของผมขอก้มกราบ อยากจะทราบท่านผู้ชมผมหล่อไหม
ปาดโท
มันบ่คือเก่า มันบ่คือแต่ตัดจังสีแล้วเด้เนี่ย
เออ
ตะกี้ก็คือจอยๆเนาะพี่น้อง
มันจะจอยขากูโค้งตาทำๆเนาะ ตะกี้นอกปล่อยไฟมาเลยพ่อนไปยังบ่เคยเห็น
ครับเดี๋ยวนี้ไปเบิ่งเจ้าของใน YouTube อยากอายน้ำก้นเดี๋ยวบัดนี้
เออเป็นไงอายอย่าง
ยี่สิบปีแล้วได้ที่พี่น้องเห็นในในใน TikTok แน่ใน YouTube ช่องทางโซเชียลต่างๆครับ
อัตลกอกหักเนี่ย ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ไปเงืดเจ้าของป้าตะกี้กูก็กล้าเฮ็ดเนาะว่าซั่น
โอเค
เฮ้อ
แต่ว่า ไม่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทได้ล่ะได้
สองคนกับแม่กันผู้ละสิบแล้ว
จ้าหาบาทอ้ายก็มีทอนอยู่นี่มีเบิดเตรียม เตรียมไว้เบิดคนงาม เฮ้ยไปเฮ็ดผมร้านไหนคืองามแท้ น้องสาวน้องสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พ่อถามหน่อยลูก เฮ็ดผมนี่เฮ็ดบนชั่วโมงบ่
อืมก็เฮ็ดผมก็เฮ็ดเบิดตัวผมแหม
ที่
บ่ระบุหม่องอื่นตัว หม่องอื่นมันเฮ็ดบ่ได้
ที่ มันเป็นก็เฮ็ดบ่ได้
เส้นมันแข็ง <laughs> บ่ถึงนะหลานเนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพ่อสลีเอ้ย
แต่ว่า หลายปีเรื่องขาดจากกันหายไปเลย
หายไปสิบปีพอสลีจ๋า
สิบปีไปอยู่ใส่เลย
อืมสิบปีเนี่ยไปถ่ายละครแน่นนนี่นั่นอยู่กรุงเทพตัว
โอ้เป็นลาล่า
อืมลาล่าคืออีแม่นกล่ะอีแม่นกก็เป็นลาล่า
เอออีเมลกลูกอยู่สองวัน
อ่าอันนี้ก็อยู่ช่องวันแน่ช่องเจ็ดแน่อืมบอกกลับมาจังไหนอีพ่อ
เออ
ครับผม ลองชีวิตปล่อย
ชีวิตปล่อย
ครับครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อครับขอบคุณครับ
เออ
ชีวิตปล่อยอ่ะชีวิตพอสลี่ก็มีเด้พ่อ
ฮะ
ชีวิตพอสลี่ก็มี
บ่มีดอก
บ่จากเศร้าเนี่ยบ่ โอ้ชีวิตปล่อยก่อนเดี๋ยวอีพ่อไปแตกเงินก่อน
เออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปยังจะถ่ายอยู่เนี่ยแหละ
เออ
พ่อยังได้กันจ่อยังมันแหละ
แต่งเพลงแล้วพอดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่กลับมาจังไหนบ่กลับมาจังไหน
กลับมาเพื่อยังไง
คือหอดพอสลี่
ขึ้นหอดหลายบ่
มาทวงหนี้ได้นี่ บ่ได้หนีเก่าสิใจ
จะบอกเรื่องนี้เรื่องสินนะ
เป็นหยังคือใส่บ่ใส่ลูกใส่เต้า
ฝ่าย
แม่หยังครับพ่อ
จึงงวดเบี้ยกับบ่บดจักเกลืออยู่
งวดเมีย
เออ
โอ้ยอย่าว่าแตะพอเถอะ
สิ้นเดือนปั๊บปั๊บถามมาเลยงวดเบี้ยงานน่ะ
อย่าว่าแตะพอเถอะท่านนี่ก็คือกันขอบคุณเด้อมาซอยงวดเมีย
อืม เออ
บ่แม่นเว้าโพดเด้พี่น้องเมื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่ายฝ่าย
เออเว้าพื้นเมียก่อน
ฝ่ายฝ่าย
จ้ะ
มันคือคนละสี
ฮะ อีพ่อเอาไปบ่มเอาให้มันเปลี่ยน บ่มเอาคือบอกม่วงเนี่ย เนาะ
เอาอยู่ดีๆอยู่ดีๆจะโอ้พื้นเมีย
สิเว้า โว้ยเว้าพื้นเมียให้ฟังเนาะ เออ
มันเป็นยังไง
มื้อเช้าเอาเงินให้หมื่นหนึ่ง
เออ
เอาเงินให้หมื่นหนึ่ง
เออให้เมีย
ขอบคุณ ให้เมียหมื่นหนึ่ง
เออ
บัดนี้เฮาสิมาเฮาก็เลยขอเติมน้ำมันจากสองพันแน่
เออ
เอาให้เฮาเลยจมเลยบัดเนี่ย
จมยัง
เบิดแล้วเงินกูพะนะ ป้าเขาหามาให้คักๆจมว่าเงินเจ้าของ
เอาเอาให้มึงนึงนี่แม่เมื่อเช้าดิแม่
เออบอกเอ้ยชีวิต
คือกันคือกัน
ชีวิตปล่อยฝ่ายมันบ่ได้ราบรื่น
พี่น้องมีบ่ทักบาทเฮามีบ่
โมเมนตะเมียเด้บัดนี้เป็นฮอดแม่เฒ่า
เออ ฮะ
มีบ่บ้านเฮามีบ่
แม่เฒ่าว่าพูดลูกเขยเนี่ย
แม่ มวยแม่เฒ่ามักจมนี่เรามีบ่ นี่ชีวิตปล่อยฝ่ายจะเป็นถือคัด
ของแท้
ของแท้แน่นอนจนเราไปเขียนปิดก่อนล่ำก็จังว่า
ฮะ
ยี่สิบบาทก็ได้จ้าขอบคุณครับ ได้เบิดจ้า
ยี่สิบบาทหาเทื่อก็เป็นร้อยเนาะ
เนาะเออ
โอ้สาธุมันขังเที่ยงมันมีบ่
ว่าแม่นหวยรัฐบาลไหม ห่วย ขอบคุณครับ
โอ้ได้จับมือเป่าดิเก่าเนาะทำดิเก่าละ
จ้า
ตาโตบุญวาสนาเอ้ย
แห้งศรัทธาแห้งศรัทธา โอ้ยไทยหนองบัวลำพูนี่แต่ผงงามๆเนาะ
เออ
เออเอามาเว้าเลี้ยงเมียบ่เนี่ยเว้าเลี้ยงแม่เฒ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ้นพ้นขอท้ายรูป
ใส่ล่ะ
เดี๋ยว ท้ายรูปบนเดี๋ยวเป็นทหักทางอุ้มปุ่มอยู่
หืม
เบิ่งแต่น้อยรุ่น
อีหยังก็ละ
เบิ่งแต่น้อยรุ่นลูกแล้วปีนี้ซาวสี่แล้วจ้า
เบิ่ง เบิ่งไตลาน้อยๆ
แม่นจ้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ฟัง ฟังจังนึงเป็นแต่ดีใจคือกูเป็นตะกุมใจกูเฒ่ากว่าเก่าแล้ว
บ่ ถามถามแล้วเนี่ย จะเป็นเด็กน้อยก็จะเป็นตาหักเนาะ
ก็ตาหัก
แม่แม่แม่ตีจะเธอบ่
ก็นั่นล่ะแม่
ตี ตีเรียกลูกจากไหนจะเป็นจังสี่
เอาก็เป็นตาหักปานนั่นจ้ะ
ตีเออเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพ่อ
เออโอ้ยเอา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 นั่นแห้งใจแห้งใจ
อืมแห้งใจ
โอ้ย จ้า มักมักแต่สมักแต่สมัยเป็นสาวแว้ง
เออ
เอ้ย
เดี๋ยวนี้ก็เป็นสาวยุติ
เดี๋ยวนี้ก็เป็นสาวเอ
เดี๋ยวนี้ก็เป็นสาว
อ
เออ
โอ้ยบ่เป็นสาวก็มักได้คือเก่าล่ะเฮ้ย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 
เฮ้ย เก่งใจเลยเด้อ
ว่าเป็นยังดอกมันเป็นการแสดงเป็นสินแสดงเป็นสินแสดง
เออโอ้โอ้ โอ้บอกบอกดีหัวจักว่าเบ็ดแบงค์บริยี่สิบ
เออ หักขาดแฟนกับ เป็นตะอุ่นอกอุ่นใจเนาะพอสลีเนาะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
บางหันเขาเบาเลี้ยงอันเบาพื้นแม่เฒ่า
แตกแตกเบ็ดแม่เฒ่าไปได้ว่างเลย
แดงให้แม่เฒ่าโดยเฉพาะ
ที่
ปล่อยฝ่ายมาแล้วเพราะสิเป็นแกนนำให้ลูกเขยทั่วประเทศ
เออ
อาจารย์คำขี้เอฟไปเหนื่อยนะ
เอฟไม่เด้อ
เออ
เพลงเพลงแบบไหน
ลำเพื่อนลำเพื่อน
ลำเพลิน
คันเว้าพื้นแนวสั่งลาย สวดสวดให้ได้พี่น้อง คันเว้าพื้นแนวสั่งลาย นั่นแม่นสั่งแม่เฒ่า เงาะลูกสาวให้ป่าเฮา